ตะวันออกกลางลุกเป็นไฟ ผู้นำฮามาสถูกลอบสังหาร สถานการณ์ในตะวันออกกลางขณะนี้ลุกเป็นไฟจริงๆค่ะ หลังจากที่อิสมาอิลฮานิเยผู้นำกลุ่มฮามาสถูกลอบสังหารที่กรุงเตหะรานของอิหร่านค่ะ ข้อมูลจากสำนักข่าวของอิหร่านนะคะ รายงานว่าที่พักอาศัยของฮานิเยได้ถูกบุกรุกในช่วงตีสองส่งผลให้เขาและบอดี้การ์ดอีกหนึ่งคนเสียชีวิต ซึ่งระหว่างนี้นะคะฮานิเยได้ไปเยือนกรุงเตหะรานของอิหร่าน เพื่อเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่านมาซูสเปเชสเคียน ด้านกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามระบุว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะถูกตอบโต้อย่างรุนแรง ขณะเดียวกันก็ได้พุ่งเป้าไปที่อิสราเอล ซึ่งผู้นำสูงสุดของอิหร่านระบุว่าการตอบโต้ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความรับผิดชอบของอิหร่าน เพราะเหตุการณ์อุกอาจในครั้งนี้เกิดขึ้นภายในเมืองหลวงของอิหร่านค่ะ ทั้งนี้อิสมาอิลฮานิเย ผู้นำฮามาสวัย 62 ปี ใช้ช่วงชีวิตที่ผ่านมานะคะอาศัยอยู่ในกาตาร์และก็เป็นผู้ที่เจรจาข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาส และความเคลื่อนไหวจากนานาชาติเป็นอย่างไรบ้าง ความเคลื่อนไหวจากนานาชาตินะคะด้านกระทรวงต่างประเทศของกาตาร์เรียกเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าเป็นอาชญากรรมที่ชั่วร้ายและน่าอับอาย สอดคล้องกับกระทรวงต่างประเทศของตุรกีค่ะ ที่ออกมาประณามการสังหารผู้นำฮามาส พร้อมทั้งระบุว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นความต้องการที่จะทำให้สงครามในกาซาขยายตัวไปในระดับภูมิภาค ส่วนกระทรวงต่างประเทศของจีนนะคะระบุว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มีแนวโน้มสร้างความสั่นคลอนไปในระดับภูมิภาคค่ะ การเสียชีวิตของอิสมาอิลฮานิเยเกิดขึ้นหลังจากที่อิสราเอลอ้างว่าได้สังหารฟูอาด ชุกโร ผู้บัญชาการสูงสุดของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ด้วยการโจมตีทางอากาศในเบรุตของเลบานอนค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะลอยออสติน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐออกมาระบุว่าสหรัฐจะปกป้องอิสราเอลหากอิสราเอลถูกโจมตี